มาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้เราจะมาขยี้ขยี้ขยี้ประเด็นร้อนๆวงการวอลเลย์บอลอาเซียนกันแบบสุดๆไปเลย
เอาให้สุด
โดยเฉพาะเรื่องโอกาสของเวียดนามในศึกซีวีลีกปีนี้แหละที่แบบหูหลายคนจับตามองแบบไม่กระพริบตาเลย
ใช่เลย คือข้อมูลที่เราไปคุยกันมาเนี่ย ก็มาจากหลายที่มากเลยนะ ทั้งสื่อเวียดนามเองเลยอย่างบ้าวตินตุก ไอเทดฮัวเวียน เวียดนามเพื่อนเวียนเนี่ย
อ่าฮะ
แล้วก็พวกเว็บกีฬาโซเชียลต่างๆ นี่แทบจะไปนั่งเฝ้าพันทิปเลย แล้วก็คอมเมนต์ใน YouTube ช่องดังๆอ่ะ เชฟรุงบอล KJ คอมเมนต์เตะติดเทรนงี้
ใช่ใช่ใช่ Sportlism 2 เพลินเพลินปลายคิวนี่ก็ตาม
แถมยังไถ TikTok หาข้อมูลมาเพิ่มอีกนะ แบบว่ารวบตึงมาให้เลยวันนี้
คือเรื่องของเรื่องอ่ะมันเริ่มมาจากฟอร์มเวียดนามช่วงนี้แหละเนาะที่แบบ เฮ้ย ทีมชายเขาดูดีขึ้นเยอะเลย
จริง
เปิด CV League สนามแรกที่ฟิลิปปินส์อะถึงจะแพ้ไป 2 นัด แต่ก็ชนะมาได้ 2 นัดเหมือนกัน คว้าที่ 3 มาได้เลยนะ ถือว่าแบบปังกว่าปีก่อนเยอะเลยที่แพ้รวดอะ
ใช่ใช่ ปีก่อนนี่คือแพ้หมดเลย ปีนี้มาดีขึ้นเยอะ แล้วล่าสุดเนี่ย สนาม 2 ที่อินโดก็เปิดมาสวยๆเลย ทุบกัมพูชาไป 3-0 สบายๆ
โหดอยู่
ตามข่าวจากเบลทึนตุกอะนะ เห็นชัดเลยว่าปีนี้เขาไม่ได้มาเล่นๆ และตั้งเป้าถึงเหรียญเลยด้วย
ไม่ใช่แค่ทีมชายนะ ฝั่งทีมหญิงก็มีเรื่องให้ว้าวเหมือนกัน อย่างวีที่นุกวินน่ะ มือตบดาวรุ่งที่เขาว่ากันว่า ตบหนักมาก
อ๋อ คนนี้คนนี้ได้ยินชื่ออยู่
แววๆมาจาก ideatown.vn ว่ากำลังจะได้ไปเล่นลีกอินโดแล้วด้วย กับสโมสรยกย่าฟาวเคิลส์อะนี่มันโชว์ให้เห็นเลยว่านักกีฬาเขาก็พัฒนาไปไกลเหมือนกันเนาะ
แน่นอนแน่นอน ทีมหญิงเวียดนามเองเขาก็เตรียมทีมกันหนักมากสำหรับ CV League ที่จะถึงนี้แหละ ข้อมูลจากเวียดนาม .vn ก็บอกว่าสุ่มซ้อมกันเต็มที่เลย พร้อมบวกสุด
แต่จุดที่พีคที่สุดที่ทำให้เรื่องนี้มันแบบบูมขึ้นมาในโซเชียลโดยเฉพาะในพันทิปกับช่องเต็ดติดเทรนด์ที่พูดถึงกันเยอะๆเลยนะ
ๆ ใช่ใช่เรื่องคะแนนใช่ป่ะ
คือเรื่องกฎการคิดคะแนนอันดับโลกใหม่ของ FIVB นี่แหละ โอ้โห มันมีช่องว่างบางอย่างที่แบบน่าสนใจมาก
ตรงนี้คือไฮไลท์เลยจริงๆ กฎใหม่เนี่ยมันส่งผลกับทีมที่ไม่ได้ไปแข่ง VNL อย่างเวียดนามแบบเต็มๆเลย
ยังไงยังไง
คือพอมาแข่งรายการระดับภูมิภาคอย่าง CV League ใช่ปะคะแนนที่ได้จากรายการเนี้ยจะถูกเอาไปคิดเป็นคะแนนสะสมอันดับโลก แบบเต็มเม็ดเป็นหน่วยเลย ไม่มีหารไม่มีลด
โห จริงดิ ในขณะที่ทีมอย่างไทยเราที่ไปแข่ง VNL มาแล้วอ่ะ ถึงจะลงแข่ง CV League เหมือนกัน
ใช่
แต่คะแนนจาก CV League จะไม่ถูกเอาไปบวกเพิ่มในอันดับโลกเลย แม้แต่แต้มเดียว คือแบบ เอ๊ะ ช่องเตะติดเทรนด์เขาก็ย้ำเรื่องนี้มาเลยนะ
ถูกต้อง ซึ่งพอดูสถานการณ์ปัจจุบันอันดับโลกของไทยเราอยู่ที่ 20 ใช่ปะ
อืม
มี 161.27 คะแนน
อือฮึ
ส่วนเวียดนามเนี่ย ตามมาไม่ไกลที่อันดับ 26 มี 141.21 คะแนน ห่างกันประมาณ 20 แต้มนิด ๆ เอง ข้อมูลนี้ก็จากเตะติดเทรนด์เหมือนกัน
นี่ไง มันเลยกลายเป็นประเด็นที่สื่อเวียดนามแล้วก็แฟนๆเขาตื่นเต้นกันสุดขีดเลย บอกว่านี่คือจังหวะทองโอกาสทองสุด
ใช่เลย โอกาสงามๆ
ๆ ที่จะเร่งเครื่องทำคะแนนใน ซีวีลีกเพื่อไล่จี้แล้วอาจจะแซงไทยขึ้นไปเป็นเบอร์หนึ่งอาเซียนใน ranking โลกได้เลยคิดดูดิ โห
เป้าหมายของเวียดนามในซีวีลีกครั้งนี้เลยชัดเจนมาก ๆ คือต้องโกยแต้มให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้อะ
ใช่ค่ะ
เพื่อลุ้นสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่แซงไทยให้ได้จริง ๆ ซึ่งมันก็เป็นการแข่งขันที่น่าติดตามมาก ๆ เลยนะ
ลุย สู้แวะ มันคือสงครามแย่งชิงอันดับโลกที่แบบดุเดือดไม่แพ้เกมในสนามเลยนะ งานนี้ใส่กันเต็มที่แน่นอน ไม่มีใครยอมใครแน่ ๆ ต้องวัดกันไปเลย
เด็ดเดือดเลยงานนี้ แต่ประเด็นที่อาจจะน่าสนใจกว่า และส่งผลยาวกว่ามาก ๆ คือเรื่องกฎคิดคะแนนใหม่ของ FIVB นี่แหละ
ใช่เลย อันเนี้ยแหละที่อยากรู้มาก
คือข้อมูลจากหลาย ๆ ที่อย่างเตะติดเทรนด์หรือ Sportism 2 ก็พูดตรงกันว่ากฎใหม่เนี่ยทีมที่ได้เล่น VNL อย่างไทยเรา
ค่ะ
จะไม่ได้คะแนนสะสมอันดับโลกเลย จากการแข่งรายการระดับทวีปหรือภูมิภาค อย่างเช่น CV League ที่แข่งในปีเดียวกัน
ฮะ จริงเด้เดี๋ยวนะ หมายความว่าไงคะ แข่งรายการใหญ่กว่ากลับไม่ได้แต้มจากรายการรองเหรอ
ถูกต้องครับ มันเป็นแบบนั้นเลย ในขณะที่เวียดนามซึ่งไม่ได้แข่ง VNL
อือหือ
กลับสามารถเก็บคะแนนจาก CV League ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย
โห แบบนี้ก็
ตอนนี้อันดับโลกล่าสุดถ้าดูไม่ผิดนะ ไทยน่าจะอยู่ที่ 20 มีประมาณ 161 คะแนน
ค่ะ
ส่วนเวียดนามขยับมาเยอะเลย อยู่ที่ 26 มีราวๆ 141 คะแนน
เฮ้ย ห่างกันแค่ 20 แต้มเองเหรอคะ
ใช่ครับ ช่องว่างแค่นี้เองถือว่าน้อยมากเลยนะ
โอ้โห
สื่อเวียดนามหลายเจ้าเลยมองว่านี่แหละคือโอกาสทองที่เวียดนามจะทำคะแนนแซงไทยขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งอาเซียนให้ได้
โห ฟังแล้วตื่นเต้นแทนเลย ลุ้นมาก แล้วพูดถึงเวียดนาม ล่าสุดเขาประกาศรายชื่อชุดประวัติศาสตร์แล้วนี่คะ ไปแข่งชิงแชมป์โลกครั้งแรก
ใช่ครับ ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของเขาเลย
แต่ที่แบบพีคมากคือ ส่งชื่อแค่ 16 คนเอง น้อยสุดใน 32 ทีมเลยนะ
ครับ น้อยจริง ๆ
ไทยเราส่งไปตั้ง 25 คนน่ะ
การส่งน้อยแบบนี้ก็อาจจะสะท้อนเรื่องข้อจำกัดผู้เล่นเขาด้วย ประสบการณ์ระดับโลกก็ยังไม่เยอะ
อ๋อ
แล้วก็อาจจะมีเรื่องงบประมาณเข้ามาเกี่ยวด้วยครับ
แต่ตัวหลักๆ เขาก็มาครบนะ ทั้ง CT ทรานทีทันทวี กัปตันทีม
ใช่ครับ CT มาแน่
ดังถี่ฮงแล้วก็บิ๊กทีเวียนหรือตู้เย็นที่เคยมีดราม่าเรื่องเพศ จนต้องถอนตัวจากสโมสรโลกไป ก็กลับมาติดทีมด้วย
ครับ การกลับมาของบิ๊กทีเวียนก็น่าสนใจ โค้ชเหงียนตวนเกียรติเขาก็ให้สัมภาษณ์นะว่า ไปครั้งนี้เน้นเรียนรู้ไม่ได้หวังผลมาก
ก็คือไปเก็บประสบการณ์ก่อน
ใช่ครับ แต่การส่งชื่อน้อยแบบนี้มันก็เสี่ยงนะ ถ้าเกิดมีใครเจ็บขึ้นมานี่น่าจะลำบากเลย
นั่นสิคะ น่าห่วงเหมือนกัน แต่ก็มีข่าวดีของเขาด้วยใช่ไหมคะ เห็นว่ามีคนได้ไปเล่นลีกอินโด
อ๋อ ใช่ครับ วิถีนุกวิลล่า ล่าสุดได้ไปเล่นลีกอินโดนีเซีย ถือเป็นการพัฒนาที่ดีของผู้เล่นเขาเลย
สุดยอด อ่ะ ทีนี้มาฝั่งผู้ชายบ้างซีวีลีกสนามแรกที่ฟิลิปปินส์ หนุ่มไทยเราคว้าแชมป์มาได้นะ
ครับผมยินดีด้วยจริง
ฟอร์มดีเลยชนะเจ้าภาพ ชนะกัมพูชา แต่ก็มีสะดุดแพ้เวียดนามไป 1-3 เซตเหมือนกัน
ๆ ใช่ครับ แพ้เวียดนามไปนัดหนึ่ง
ส่วนสนาม 2 ที่อินโดล่าสุดนี่เวียดนามก็เปิดสนามสวยเลย ชนะกัมพูชาไป 3-0 เซต ข้อมูลจากพุกไอเทเทาบาวตินตุก
ครับ ซึ่งผลงานใน CV League ของทีมชายเวียดนามนี่แหละ ที่จะส่งผลต่อคะแนนอันดับโลกฝั่งชายโดยตรงเหมือนกัน
อ้าว เหมือนทีมหญิงเลยเหรอคะ
คล้ายๆกันครับ คือมันเป็นรายการระดับภูมิภาคที่เขาเก็บคะแนนได้ ทำให้การแข่งนี้น่าจับตามากว่าเขาจะทำคะแนนไล่จี้ หรืออาจจะแซงไทยในอันดับโลกฝั่งชายได้ด้วยหรือเปล่า
โห ปีนี้การแข่งขันในอาเซียนนี่คือดุเดือดจริง ๆ ทั้งในสนามทั้งเรื่องอันดับโลกเลยนะคะเนี่ย น่าติดตามมากๆ มาก ๆ
ครับ ก็น่าคิดเหมือนกันนะว่าสุดท้ายแล้วกฎการคิดคะแนนแบบใหม่เนี่ยมันจะสะท้อนความแข็งแกร่งที่แท้จริงของแต่ละทีมได้ดีแค่ไหน
อืมอืม
หรือมันจะกลายเป็นแค่เครื่องมือทางกลยุทธ์ในการปั่นคะแนนเพื่อขยับอันดับโลกเท่านั้น ซึ่งอันนี้ก็น่าจะส่งผลต่อทิศทางการพัฒนาวงการในระยะยาวได้เหมือนกัน
ทั้งหมดนี้จากที่ฟังแล้วคุณมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ และขอความกรุณากดติดตาม กดไลค์ และแชร์ และส่งต่อคลิปนี้ ขอให้คุณมีความสุข มีพลัง ยิ้มให้กับคนรอบข้าง สดชื่นในทุกวัน ขอบคุณที่ติดตาม ASEAN Comments และพบกันคลิปต่อไปนะคะ